สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 11 เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะต่ำล่าวแรงนี่นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางนะคะช่วงบ่ายนี้ของปู่วัดป่าอุดรนะคะต่ำล่าวค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มื้อนี้
มื้อนี้
ค่ะมื้อนี้
เพื่อนบ้าน
แม่นค่ะปู่ค่ะ
เพื่อนบ้าน
ค่ะ
นี่เอาไปเพื่อนบ้านโดยตรงเลยเด้อ
โดยตรงเลยเนาะค่ะปู่
โดยตรงเลยเพราะว่า ผู้ขอ อยู่ปุ๊บปูมื้อเช้านี่
ค่ะ
สามตัวเม็ดเดียวเลย
ค่ะ
เอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำก็ได้ตัว
ค่ะ
สามตัวงามขนาดเลย
ค่ะ
ขอปูมื้อเช้านี่ล่ะ ให้แม่นตัวนี้เด้อเอาไปเปลี่ยนบ้านซะดอกให้ FC เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินนำแหน่ซะดอก
ค่ะ
ให้มาตรงๆเลยเด้อสามตัวเลยเด้อซะดอก
ค่ะปู่
ผู้ขอเพิ่นมื้อเช้านี่ล่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ปู่บ่ได้ฝันอะไรติคะปู่คะ
ฝันอยู่เด้แต่ว่าคือจำบ่ได้ว่ะ
อืมค่ะปู่
เพราะว่าฝันอยู่แต่ว่าคือจำบ่ได้จังได๋ฮู้เมียก็จำบ่ได้คือจังได๋ก็จำบ่ได้จำบ่ได้ก็บ่เอาคือบ่แม่นนะ
ค่ะ ค่ะปู่
คันมันสิแม่นคือจังมื้อนั้นเพิ่น จำได้ติดตาเลยนะ
ค่ะ
จำได้แม่นติดตาพร้อมฮู้จักทุกนั่นพร้อมนะมันยังเพิ่งมือเพิ่นสิให้
ค่ะ
อันนี้ก็ขอจากปู่นี่ล่ะเพราะว่าเมื่อวาน ลูกหลานเขาเจ้าได้ น้ำไหลเขาเจ้าก็มาไหว้ปู่
ค่ะ
ซื้อผลไม้ซื้อ ทุเรียนซื้อเงาะซื้ออีหยังเนี่ยล่ะผลไม้เพิ่ง อีหยังล่ะบักพร้าวบักหยังนั่นที่ล่ะเป็นของเชียงใหม่เพิ่นสรรผลไม้
ค่ะ
ซื้อมาไหว้เมื่อวานเนี่ย
โอ้ลูกหลานมาไหว้ติครับปู่
มันก็เจ้าได้ น้ำไหล
ค่ะ เอาบ่ไปได้ตั้งแต่26พุ่นติครับปู่ลูกหลานปู่เห็นได้ยินว่า
แม่นมื้อ26ก็ได้
ค่ะ
มื้อ อัน37นี่ก็ได้
ค่ะ
ปู่ก็บอกตรงๆเลยนะบอกตัวเดียวเลยตัวตรงมันเด้อตัว37นั่นน่ะตัวกลับมันจะไป73ซะหรอก
ค่ะ
ยังว่ามันดวงมันบ่ทันได้สามตัวยังวะ อันมันเอาจับใส่กันนี่โอ้ยมัน
ค่ะ
แปดอยู่ในหันเลยเนาะแม่นบ่
ค่ะปู่ค่ะ
เอออยู่737นี่แม่อยู่737นี่แม่อยู่นำกันเลยแม่
ค่ะ
มันก็แม่นดวงผู้มีดวงก็มาไปสามตัวบางจังร้อยบางก็น่าว่าซั่นก็สิเห็นเงินแสนเด้เนาะ
ค่ะปู่
นี่เขาก็เลยได้ซะสองตัวก็
ค่ะ
มันได้100ก็สิบ่แม่นได้หมื่นหลักหมื่นนี่บ่
หมื่นเดียวค่ะปู่ถ้า100ก็ได้
เออหลักหมื่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็บ่ได้บอกว่าให้เอาปลาทูเนาะปู่บอกว่าให้เอาเงินแสนกับเงินล้านพุ่นเนาะ
แม่นค่ะปู่
ปู่บ่ได้เน้นว่าเอาปลาทูน้ำปลาเด้ล่ะมื้อวานมื้อที่37นั่นน่ะปู่ก็บอกไว้พร้อมมาบ่ให้เอากาปลาทูกาน้ำปลาเด้อให้เอาเงินแสนเงินล้านปู่ยังบอกอยู่นี่
ถ้า26ปู่ก็ว่าให้เอาเงินแสนนี่แหละค่ะปู่
เออนั่นล่ะเพราะว่า100มันก็ได้อยู่แล้วเงินแสนก็ได้
ค่ะ
100 200เนาะ
ค่ะ
มันก็ได้อยู่แล้วเออมันก็บ่ได้ลงทุนหลายดอกเงินแสนก็ได้100 200มันก็ได้อยู่แต่ว่าที่มาสองตัวนี่มันก็สิลงทุนหลายบาทเติบแน่เนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
มันก็เลขบ่หลายตัวมันก็หลายลงทุนอยู่แล้วเพราะว่ามันเลขเม็ดเดียวนะ
ค่ะ
คันเพิ่นบอกจังซี่มันก็คือแม่นเลยจังซี่นะ
ค่ะ
ยังว่าปู่ขอเพิ่นมื้อเช้าเนี่ยขอให้เอาเลขธูปนี่เด้อปู่ไว้สามตัวตรงๆโลดเด้อซั่นดอกให้ FC เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินนำแน่เด้อซั่นดอก
ค่ะ
ให้เพิ่นได้มาสร้างมานั่นร่วมนำแน่ซั่นดอกคันแม่นเข้าสามตัวตรงๆนี่ปู่ว่าจะเฮ็ดบันไดเทปูนลงงามๆให้เพิ่นซั่นเด้
โอ้ลงสาติครับปู่
แม่นบันไดขึ้นศาลลงศาลแหม
อืมค่ะ
ปู่ว่านี่คันมันสามตัวตรงๆว่า
ค่ะ
ไม่ว่า FC ผู้ใดผู้สิมีผู้สิเป็นผู้ได้เฮ็ดได้สร้างในวัดเนาะ
ค่ะ
อันเจนั่นก็เข้าสามตัวตรงๆซั่นดอกอาจจะมีผู้มีพูดหลายก็คือ500คูณ500มื้อนี้มันก็ได้เด้อล่ะเนาะ
ค่ะปู่
พันคูณพันไปนี่มันก็ได้อยู่เด้อล่ะเลขสองตัวก็เลย
ค่ะ
ผู้เพิ่นมีทุนว่าผู้เฮาบ่มีทุนก็ตัวละ5บาท10บาทไปนี่ละ
ค่ะปู่
มันก็ขึ้นว่าอยู่กับดวงเฮาเฮาก็เอาตามแฮงเฮานี่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่านี่มันเป็นเลขธูปบ่แม่นเลขฝัน
ค่ะ
อันแม่นจังเพิ่นฝันผู้ก็สิย้ำใหม่คือจังนั้นล่ะแต่ว่าก็ขอเพิ่นแต่เก่ามันก็แม่นอยู่มื้อนั้นผู้จุดไปก็784มันก็เต็มๆเลยล่ะ84ก็เลย
ค่ะแม่นค่ะปู่คะ
เออเมื่ออัน4 434นั่นก็อันมาจับเอาใส่ความฝันมันก็เข้าทั้งสามตัวคือกันนี่
ค่ะ
พอเพิ่นปู่จุดธูปได้แล้ว343ปู่ก็มาฝันเห็นเฮียนสองหลังนั่นนี่
ค่ะ
แล้วล่ะมาเข้าความฝันนำนั่นนี่ คันแม่นเฮาจับเอาแอดมินก็ว่าเฮียนมันเป็น4คันแม่นเอาเฮียนสองหลังใส่กันมันก็เป็น44แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
น้ำปูก็เป็น5แล้วก็ปูขึ้น60แล้วมันก็เป็นเราน้ำ5น้ำ6ใส่มันก็445 446มันก็สามตัวมันสิไปใช้เสียแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่คะ
ว่าเพิ่นสิให้สามตัวเราผู้ใดที่ได้ดวงนำนี่ก็เลยจะว่าเอาบ่ได้นำจักเที่ย
ค่ะ
มันก็มาเข้ามื้อนั้นเด้มื้อที่ฝันว่าน้องชายตายเด้
ค่ะ
มื้ออายุน้องชาย57ปีปู่ก็เน้นเลยเด้ล่ะ57แต่ว่าปู่มันเอาน้ำปู่ใส่ปู่ตอนนั้นปู่นิมิตปู่เป็นพระน่ะนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าห้วยเป็นพระนี่มันบ่ต้องเป็นเก้านะซั่นดอก มันก็มาเต็มๆเลยตัวสามตัวมื้อนั้นก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าก็โอ้ FC ก็บ่มีผู้ใดนำดอกเพิ่นบ่ทันได้มีบุญฮอดที่เดียวเบิ่ง
แม่นอยู่ค่ะปู่
แต่ว่ามื้อ37นี่ก็เพิ่นก็ทำบุญนำปู่อยู่เนาะที่อั่นขอหมายเลขบัญชีนำแอดมินก็เลย
แม่นค่ะสองคนค่ะปู่คะ
นั่นล่ะเพิ่นก็ทำบุญนำปู่อยู่ก็สิเพิ่นได้อีกเด้อมื้อนี้ก็เลย
ค่ะปู่สาธุค่ะ
เอาวัดตัวเลขเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ
534
534ค่ะ
มันเป็นคือตัวเลขสเตทนี่ปู่ว่าเอายับแต้มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นปู่บ่ยับแต้มขึ้นคันแม่นยับแต้มขึ้นเข้าทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเลขปู่เพราะว่าเด็กน้อยผู้สาวนั่นปู่ตี14 15
ค่ะ
คันเป็นปู่ตี10 16 17นี่มันเข้า17ล่างอีกเด้
ค่ะ
ปู่มันตีต่ำโพดนะ
ค่ะ
บัดนี้ปู่เลยสิว่าเอายับขึ้นไปอีกอาจจะ534เนี่ยมันเป็นเลขเรียงแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เอาอีกเพิ่มขึ้นอีกยับขึ้นอีกเป็น456อีก
456ติค่ะปู่
แม่น456ขึ้นอีก
ค่ะ
456ขึ้นอีกแต่ว่าตัวเลขเด็กน้อยนั่นก็จะเอาไว้นำจักตัวอยู่เด้อ
ค่ะ
ตัวนี้แต่ว่าแห่งที่จับเป็นแค่สามตัวเอาเป็น714
714ค่ะปู่คะ
มันอาจจะเป็นหลายตัวแน่เพราะว่าอันมันเป็นแปรเลขธูปก็วงกลมเด้อ
เลขธูป
534นี่วงกลมแดงเลย
ค่ะ
แล้วเป็นตัวกันมันนะเทียบางเทียปู่เคยบอกว่าเลข3กับเลข8มันเป็นตัวเดียวกัน เอาเป็น584นำ
ค่ะ
สองตัวเฮาก็ละเฮาก็34
ค่ะ
34เฮาก็ตัดให้เพิ่นเห็นนำเอา
ค่ะ
ลงตัดท้ายมันนำเนาะอาจารย์มาสองตัวเนาะ
ค่ะ
นี่ละ แต่ว่าก็ปู่ก็จุดได้เม็ดเดียวละ 534
ค่ะ
ตัวบอกวงกลมแดงนี่ละ
ค่ะ
แต่เก่าปู่เพิ่นให้มันก็แม่นโลดนะซั่นดอก
ค่ะปู่
ก็สิมีตัวนี้เด้ ได้เวลาบ่
ได้เวลาพอดีค่ะ
เอา ให้ทั้งเอฟซีแอดมินละ ให้โชคๆ หมานๆ ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ
ค่ะ
กดพอมีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะปู่
มื้อแลงก็ 2 ทุ่ม มื้อแลงเนาะ
มื้อแลงค่ะ
เออ มื้อแลง 2 ทุ่มก็ได้เฮนำปู่หมดประเทศโลด
ค่ะปู่
เออ ได้จับเงินแสนเงินล้านเด้อ มื้อแลงเด้อ
ค่ะปู่ ขอบคุณค่ะ
ปังๆ เออ เอา เจริญพร
สาธุค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะ แนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะคะ เป็นเลขธูปค่ะ ได้มา 534 ตัวที่จุดได้คือ 534 นะคะ นอกนั้นปู่ลาวกันไว้นะคะ ก็สิมี 456 นะคะ 714 584 กับ 34 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นๆ ก็คือเลขธูปก็คือ 534 นะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางตำลาวโค้งสุดท้ายแลงนี้นะคะ แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ แต่บ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี